สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอาเนาะค่ะอ่ะแฟนคลับของแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่ครัวเขาเป็นหยังคือมาสายแท้ไปวัดหัวตะกลับมาค่ะพี่น้อง ไปจังหันเศร้าหัวตะมาค่ะ เอา หลายๆคนรอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอแม่ครัวทักเข้ามาว่า อ่าคอมเมนต์เข้ามาหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่า ขอหลักหน่วยล่างสองตัวมาตัวแหน่ ค่ะ มื้อนี้แม่ครัวมีโอกาส จัดหลักหน่วยล่างให้เพราะว่า ไปเอาเซียนโอเซียนโอกับ เอฟ ซี ขอมาหลายอ่ะไปตามเซียนโอให้ เอฟ ซี ก่อนนะ เมื่อกี้นี่ออกไปแล้วเด้อค่ะเซียนโอเลขเด็ดชนตัวไหนออกตัวนั้น เข้าตัวร่องค่ะเลขวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบเก้างวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้างวดเลขวิ่งย่างบหลุดเด้อค่ะบน สายบนของเพิ่นเด้อค่ะแต่ว่าลางมีหลุดมีเข่าอยู่ค่ะแต่ว่าบนเนี่ยบ่ย่อมหลุดพี่น้องสองตัวมาตัวแน่นอนเนาะค่ะงวดที่แล้วของเพิ่นกับเจ็ดกับเก้าเข่าที่เก้าเด้อค่ะพี่น้องของแม่ขั้วหลุดไปอยู่ลางหกพี่น้อง เอา รอบนี้ เอฟ ซี ก็ขอมาหลายคือกันเนาะพี่น้องเนาะ หลักหน่วยล่าง สองตัวมาตัว เดินมาจากงวดแล้วเดี๋ยวแม่ครัวสิให้ไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดินมาจากงวดแล้วเดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเพราะว่าอ่า สถิติเก่าแม่ครัวก็เฮ็ดไว้ค่ะเพิ่งจะมาออกเป็นงวดที่แรกงวดที่สองคืองวดนี้เนาะค่ะเพราะว่าแม่ครัวเป็นผู้เฮ็ดเองเด้อค่ะสายนี่ค่ะพี่น้อง สายของแม่ครัวเดิน สูตรของแม่ครัวหาสูตรแต่ลงคลิปไป ลุดสูตรเดียวพี่น้องลุดสูตรใด วิ่งเดี่ยวอมตะเพิ่นได้มาสองงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะพี่น้องเอางวดนี้แม่ครัวกสิลงคือเก่าคือวิ่งเดี่ยวอมตะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นหลุดทางงวดนี้ของเพิ่นเข่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าของเพิ่นก็บ่เคยหลุดเด้เดินมายาวคือกันเด้พี่น้องอืม สูตรของแม่ครัวมีมีลงหาสูตร งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลุดสูตรเดียวอ่ะถือว่าเดินดีมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอารอบนี้คือกัน สูตรวิ่งล่าง หลักหน่วยล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ะผู้ใดมีหลักสิบหลักสิบที่แม่ครัวส่งลงไปอ่าต่องวดนั้น หลักสิบล่างอันที่สามสิบเจ็ด สามสิบแปดงวดยังไม่หลุดน่ะหลุดมาสองงวดงวดที่สามแม่ครัวเฮ็ดไว้ บ่ลงเพราะว่าหลุดสองงวดซ้อนแล้วยันพี่น้อง เอฟ ซี เสียเงินนำก็เลยบ่ลงไปเข้าที่หกเด้อค่ะ อ่าลงมาได้คือสามห้าหกเข้าที่หก หลักสิบเด้อค่ะงวดนี้แม่ครัวลงไปแล้วเด้อ หลักหลักหลักสิบ เอาค่ะพี่น้อง พอดีมากแต่แบบว่ากับพันกินข้าวง่ายเด้พี่น้องแม่ครัวพันกินข้าวเด้อนี่ อืม เพิ่งกลับมาแต่วัดแล้วกสิมาเฮ็ดกับข้าวออกคลิปสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะย่านพี่น้องบ่ทัน เอาเดินมาเท่าใดงวดแล้วเดี๋ยวแม่ครัวกสิลงให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้รอประมูลเด้อบ้านพี่น้องรอ เดี๋ยวแม่ครัว ประมูลอัดล่างก็จะตามเหมือนเดิมเด้อค่ะถ้ามีมากก็คือตามเหมือนเดิมแล้วก็ประมูลล่างหลุดออกมาก็จะลงให้เด้อค่ะพี่น้อง ได้มากค่ะพี่น้องประมูลประมูลหลุดออกมาเนี่ยได้ แต่ว่าจะเดินหรือบ่เดินเฮากับบ่รู้เพราะว่างวดที่ผ่านมาคือลงเป็นคลิปแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเด้อสำหรับอ่า ประมูลล่างหลุดออกมา แต่ว่าประมูลอัดล่าง เป็นคลิปที่หกเดินมาหางวดงวดที่หกหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี่เฮาไปเบิ่งหลักหน่วยล่างของแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่พูดหลายพำเพียอุ้ยลืมบอกอีกเทื่อนึงพี่น้อง มื้ออื่นแม่ครัวจังสีไปส่ง อ่าพระศรีวลีกับหลวงปู่ทวดเด้อค่ะมื้อนี้แม่ครัวบ่ว่างเพราะว่าบ่มีคนลงไปเพ้นแทน มื้ออื่นแม่ครัวจังสิไปเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวจะไปส่งวันอังคารเด้อค่ะน่าจะถึงวันพุธพฤหัสเอ้ยไม่ใช่ วันพฤหัสกับวันศุกร์น่าจะถึงค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่ครัวส่งด่วน ทุกครั้งที่แม่ครัวไปส่งของจะส่งด่วนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พฤหัสศุกร์ก็ได้รับค่ะพี่น้องสำหรับอยู่เมืองไทยแต่ว่าอยู่ประเทศนอกสองอาทิตย์ จังหอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งหลักหน่วยล่างนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เดินมาจักงวดแล้วเนาะค่ะสูตรหลักหน่วยล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขยายตัวใหญ่ๆอีกก่อน อ่ะค่ะ เด่นมา เก้ากับศูนย์ออกศูนย์เก้า เฮ็ดได้สามกับสี่ออกสี่สามมาน้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่มาน้ำกันได้พี่น้องอย่าว่าบ่มาน้ำกันเด้สองตัวมาตัวก็ยังมาด้วยกันถ้าแม่ครัวว่าไปในคลิปว่าสองตัวมาตัวสองตัวมา หนึ่งตัวสิ ผู้ลังคนกับคอมเมนต์เขามาว่าเอาหลักหน่วยกับหลักสิบมาถึงสองตัว ว่าหยังก็ตา อ่า เพราะว่าเลขล่างนี่ที่มีกับหลักสิบกับหลักหน่วยแม่นบ่พ่อพ่อแม่ครัวบอกไปว่าสองตัวมาตัวสองตัวมาสองตัวกสักกะมาเบิดผันว่าคอมเมนต์เขามาบอกเว้าให้แม่ครัวว่าเอาเลขล่างก็มีหลักสิบหลักหน่วยคือสิมาสองตัวคันว่าหลักหน่วยคือสิมาสองตัวพันว่า ข้ามามาสองตัวสิบกะมาหน่วยกะมาเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ เด่นมาเก้ากับศูนย์ออกศูนย์เก้าเด่นมาสี่กับสามออกสี่สาม แต่บ่ถิ่มหน่วยค่ะพี่น้อง เบิ่งดีๆสถิติย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เก้ากับศูนย์ออกเจ็ดเก้าอันนี้มาตัวหนึ่ง เจ็ดกับแปดออกเจ็ดแปดอันนี้มาสองตัวเห็นบ่มาทั้งสิบทั้งหน่วย แต่บ่ถิ่มหน่วยค่ะพี่น้องศูนย์กับหนึ่งออกเก้าศูนย์ แปดกับเก้าออกเจ็ดเก้า เจ็ดกับแปดออกหนึ่งเจ็ด เก้ากับศูนย์ออกหกศูนย์ นี่ค่ะสถิติย้อนหลังเดินมาเท่าไรแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดแล้วพี่น้อง แม่ครัวหอตันรถสิลงไห้เพราะว่าจากเบิงสูตรว่าเขาจะเดินเง่าซ้ำใดเนาะค่ะบางสูตรกาจะเป็นสูตรระยะสั้นเด้อพี่น้องเด้อ บางสูตรก็เป็นสูตรระยะเง่า อ่า เพราะว่าสูตรระยะสั้นก็เดินมาหางวดหกงวดกระลุดอันนี้เดินมา จักงวดแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดงวดแล้วพี่น้องที่แม่ครัวเอามาลงแค่งวดเดียวเพราะว่าเบิ่งสถิติเก่า เบิ่งสถิติที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่านี่ค่ะเอาบันไปเบิ่งรอบนี้ เดี๋ยว นี่ค่ะ หลายคนภาษีว่าไซส์สถิติเก่าที่ผ่านมานี่ค่ะงวดแม่ครัวลงงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ อ่ะรอบนี้จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวแม่ครัวเบิ่งก่อน แปด เดินมาแล้วแปดงวดรอบนี้มาแล้วแปดงวด เข้ามาแล้วแปดงวดติดเด้อค่ะพี่น้องเด้อมา มิถุนายน หกเจ็ด แม่ครัว พารวย หน่วยล่างโดยตรง วิ่งหน่วยล่าง เอาซื้อเหียนเฮียนนี่แหละพี่น้อง เอาซื้อเหียนเฮียนนี่แหละเนาะ นี่ หน่วยล่างตรงหลับไป เข้ามาแล้ว งวดที่แปดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง งวดที่แปดแล้ว อ่ะ มาตัวใดบัดนี่ สองตัวมาตัวเนาะ สองตัวมา ตัว จะเดินต่อหรือไม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สองตัวมาตัวศูนย์ยังบ่ยอมลงเวทีบ่ อ่ะพี่น้องบาท มาแล้ว หนึ่งมิถุนายนพศร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวพารวย วิ่งหน่วยล่างหรือว่าล่างโดยตรง สองตัวมาตัวเข้ามาแล้วแปดงวดเด้อค่ะนี่นี่คืองวดที่เจ็ดนี่ค่ะ งวดที่เจ็ดที่แม่ครัวเอามาลงให้เป็นงวดแรกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าแม่ครัวทำสูตรแล้วกะขอสูตรของแม่ครัวก็คือสองสามงวดหรือว่าสี่งวดหางวดแม่ครัวจังเอามาลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ และนี่รอบนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวพารวยวิ่งหน่วยล่างตรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หน่วยล่างตรง ศูนย์กับหนึ่ง สองตัวมาหนึ่งตัวหางเทียกอดข้อกันมาเด้อค่ะพี่น้องคือแม่ครัวเว้าเนี่ยล่ะเข้ามาแล้วแปดงวดติดอ่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเอามักกะจังค่อยจัดบ่มักกะทัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางพิจารณา โอ้ยสายเข่าแม่ครัวก็เลยเว้าผิดซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อ่า เอฟ ซี โทรเขามาถามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นโทรเขามาถามว่าปันไดสิลงหลัก หน่วย สองตัวมาตัวหลักหน่วยล่าง เพิ่นเพิ่นสิไปเอาลอตเตอรี่มาขายพี่น้องเพิ่นก็เลยอยากรู้เพิ่นก็สิเอาของแม่ครัวไปโซ่ล่ะประมาณนี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นขอโซ่แน่เพิ่นว่า ขอโซ่หลักหน่วยล่างแม่ครัวแน่เด้อเพราะว่าเดินดีเพิ่นว่าอันเพิ่นโทรมาถามเพิ่นสิเอาลอตเตอรี่มาวางขายเพิ่นก็เลยสิเอาอันหลักหน่วยล่างของแม่ครัวนี่ไปโชว์เอาก็บ่เป็นหยังคือเพิ่นขออนุญาตกะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไปโซ่แม่ครัวกะบ่ว่าดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ถือโลดเนาะค่ะอ่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง มักกะคอยจัดบ่มักกะทัดไปผู้ใดมีหลักสิบก็เอามาใส่ที่ศูนย์กับหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ว่าจะเดินต่อหรือไม่แม่ครัวเฮ็ดตามสูตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วแปดงวดติดงวดนี้ค่ะมันเข้าก็สิเป็นงวดที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อเอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาก่อนลงทุนพ้อกันคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวในเด้อพี่น้องอย่าเว้าแห้ง เพิ่นสิว่าเว้าดู พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ